สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเต เจตวเนอนาถาปินทิกาสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกะกังขากะเม กตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปีนังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวโนวิปัสสิทติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอป อปติวิชันโตพมโลกุปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอนาริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัติมายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายานุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาสัตตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปานาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปานาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาภูตาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สพเพปุรัตถิมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุ ปุรัตถิมายาอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สภาปุรัตถิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภาปัจฉิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สภาอุตรายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภาทักขินายาอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภาเหติมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพเหติมายาทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุปริมายาทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพอุตรายาทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอริยาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาเทวาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายามนุสาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายามนุสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายามนุสาอเวลาอพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาวินิปาติกาอเวลาอภยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปิรนังวเจตวาอปิรนายยะอุปคาตังวเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวเจตวาสันตาเปนะปริยาทานังวเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเจตวาวิเหสายะสัพเพสัตตาเวลิโนโหตุมาเวลิโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตหากะเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยา ปาทปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิฏฐติตา สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตตาจนิทุกขาพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปตตาปเจกานันจะยังพลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ